สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแกะพัสดุกันค่ะอุ้ยกล่องใหญ่มากมารีวิวพัสดุกันอีกแล้วนะคะ นี่คือใหญ่เวอร์อะ E เลยนะคะ ขนาด E นะคะเพื่อนๆคือจะบอกว่าดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปมีแจกค่ะ แจกของในนี้แหละเนาะแจกก่อน100,000 sub นะคะ โอเค ก็อันนี้ได้มาจากร้าน PP Squishy Lover นะคะ ค่าส่งน่าจะแพงอยู่อะค่าส่ง 82 บาท โอ้โห มันหนักมากจริงๆนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปตัดมากันนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ทำการแกะเรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลย ให้เพื่อนๆดูก่อน ตาดา หุยโอ้ my god <laughs> ตื่นเต้นค่ะ อุ้ย อันนี้ น่ารักมากๆเลยอะ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง นี่ มีของแถมแก นี่ของแถม แถมจ้า พิต้าแถมมาให้เป็นกาชาปองอะไร something นะคะ เดี๋ยวเราแกะ อุ้ยน่ารักอะ มันคือกาชาปองเหมือนเป็นขนมปังเลยอะ วิสโลด้วย ดูสิ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะคะเพื่อน คือพิต้าลดให้ด้วยแล้วก็แถมให้ด้วยนะคะ คือแบบดีมากอะ น่ารักอะดูสิ ซูมเข้าสิลูก นี่คือมันเหมือนจริงมากๆ สโลด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นของอะไรเนาะ คือเอาไปห้อยได้เลยอะเนี่ย มันน่ารักมากเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะพิต้า
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูของที่สั่งอย่างแรกนะคะ จะเป็นนี่เลยหนูแฮมสเตอร์นะคะ ของแบรนด์ กาก้าเหรอเอ้ยไม่ใช่ของ RDD นะคะ แต่ว่าเป็นน่าจะชื่อหนูนะตรงนี้ slow มากคือเห็นว่ามันน่ารักมากๆนะคะ ก็เลยสั่งมา เดี๋ยวเรามาแกะกันเนาะ อุ้ยกลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากๆเลย นี่จะเป็นตัว squishy นะคะ เป็นหนูอ่ะ คือตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ เนื้อดีมาก นิ่ม slow มากๆ นี่ อาจจะเห็นว่าเราแบบช่วงนี้ซื้อของใหม่เยอะนะคะ เพราะว่าคือปล่อยของเก่าไปใช่ไหมล่ะ ก็มีตังค์เอาไปซื้อของใหม่นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไป จะเป็นชิ้นนี้ ชิ้นนี้ก็อยากได้ มันคือแมงกะพรุนนะคะ ของ Cutie Creative นะคะ ออกมาใหม่เหมือนกัน ก็นี่จะเป็นแพ็กเกจนะคะ เหมือนแบบ Under the Sea มาก เห็นไหม
เขียนว่า Deep Sea Cuties นะคะ ก็เสื้อเป็นสีม่วงเดี๋ยวเราลองมาบีบกัน สโลว์มากเลยนะคะ แกะแกะแกะ กลิ่นหอมอ่ะ น่ารักมากเลย ดูหน้าเขาสิ เห็นไหม คือเป็นสีม่วงนะคะ แล้วมันก็ตุ้นๆแบบอ้วนๆอ่ะ น่ารักอ่ะ โอ้ คือแบบสโลว์มาก เนื้อค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะแต่มันแบบสโลว์มากอะ สีก็สวยแบบมีเฉดแบบชมพูม่วงนะคะในตัวเดียว คือดีมากสโลว์มากเลยค่ะ ฟินอีกแล้ว
ต่อมานะคะจะเป็นตาดา อุ้ย มันใหญ่มากเลยนะมันเป็นหัวกะโหลกนะคะของแบรนด์ Toys Box Shop นะอันนี้ซื้อมาเป็นสีเขียวนะคะแพ็กเกจดีงามมากแก คือมันใหญ่เฟอร์ อุ้ยกลิ่นเมลอนหอมมากอะ slow มากเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้อยากบีบมากๆอะ อ้าวได้แล้วอุ้ยติดนี่ แกะเลยอันนี้ซื้อเป็นสีเขียวเหลืองนะคะเราชอบอะไม่รู้ทำไมชอบสีนี้สุดแล้วอะ มันน่ารักมากอุ้ยอุ้ยอ่อนยบยาบ ชิ้นใหญ่มากคือแบบกะโหลกคนอะไรจะใหญ่ขนาดนี้แกขนาดหัวยังไม่ใหญ่อย่างนี้เลยนะอุ้ยมันนุ่มมากเลยอะสัมผัสได้อะ โอ้ โหแกคือมันดีมาก สโลไปไหนอะลูกฮะ นี่มันนิ่มจริงๆอะกลิ่นเหมือนเมลอนโซดานะคะ ดูดิ นิ่มมากอะ เกินจะบรรยายนะคะชิ้นนี้ให้10 10ไปเลยจ้า ด้านล่างมีเขียนว่า Toys Box Shop นะคะคงไม่เห็นกันหรอกคือเราโชว์ลายเส้นตัวไหนก็ไม่มีใครเห็น หอมมากเลยอ่ะน่ารักมาก
ถึงชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะคะ แต่ว่ามีถึง 2 ชิ้นกันเลย เพราะว่าเราจะแจกกันนะคะ นี้คือสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมใน IG เท่านั้นนะคะ ใครไม่มี IG ก็พลาดกิจกรรมนี้ไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวของเราก่อนละกันเนาะเราแจ้งกิจกรรมท้ายคลิปนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเลือกก่อนเอาตัวไหนดี มันก็เหมือนกันแหละเนาะ เอาตัวนี้แล้วกันนะคะ ขวาร้ายซ้ายดี <laughs> ล้อเล่น เอาตัวซ้ายนี่แหละนะคะ จะเป็น Wowbunny ของ Toys Box Shop ทำร่วมกับพี่ฝน Wow Pony นะคะ กลายเป็น Wowbunny นะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจด้านหลังเนาะ เป็นสีชมพูนะคะ อุ้ยเนื้อมันนุ่มกว่าที่คิดมากๆเลยอะ แกะเลยนะคะ จึ๊บ อุ้ยน่ารัก เห็นไหมสะพายกระเป๋าด้วย สีเขียวมิ้นท์น่ะ น่ารักมาก เนื้อมันนิ่มมาก นึกว่าจะเนื้อแน่นเนาะ ดูสิ กลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากๆ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ กลิ่นเหมือนซูกัสสตรอเบอรี่ ด้านล่างมีเขียนว่า Toys Box Shop X Wow Pony นะคะ นี่ อุ้ยชอบกลิ่นมากเลยอ่ะ หอมมาก นิ่มมาก น่ารักมาก สโลว์ด้วย ใช่ค่ะสำหรับกิจกรรมใน IG ที่จะแจกตัวนี้นะคะ ให้เข้าไปดูใน Punchy Delivery นะคะ ที่เราโพสต์รูป เครื่องรางญี่ปุ่นกับตัวนี้ไว้เนาะก็ไปอ่านกติกากันใต้คลิป ใต้รูปนั้นนะคะ แต่ว่า จะแจกตัวนี้ตัวเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่พี่สาวเราฝากจัดนะคะ ก็ฝากไปกด follow IG wish pray love กันเยอะนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตามนี้เนาะแล้วก็เข้าไปดูกติกาใครอยากร่วมเล่น แล้วได้รับตัวนี้ไปฟรีๆนะคะ ก็เข้าไปดูใน Punchy Delivery นะคะ หารูปเครื่องรางความรักกับรูปที่แปะตัวนี้ไว้เนาะโอเคค่ะ ก็เข้าไปเล่นกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย